สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามากินต้มหอยค่ะทุกคน หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้มหอย อันนี้ก็เราก็จะเอามากินกับเนยนะคะ แต่ถ้ากินกับเนยก็จะเข้ากันนะคะ เอาเนยมาจิ้มนะคะทุกคน มาค่ะ มากินด้วยกัน วันนี้ก็เห็นเพื่อนฝรั่งเขาทำต้มหอยให้กินนะคะ แต่คนละอย่างกับที่เขาต้มให้กินนะคะทุกคน แล้วหอยเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ถ้าจะดี โอ้ย <laughs> เราต้องแช่น้ำอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นหอยตัวใหญ่อยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วเราก็มาจิ้มกับเนยค่ะทุกคน ถ้าจิ้มกับเนยก็จะเข้ากันนะคะ อร่อยค่ะ อันนี้ก็เยอะมากนะคะทุกคน แต่ก็จะกินหมด เพราะว่าเราเอาแช่น้ำแล้วก็ต้องทำนะคะ <laughs> เนยก็ซ่อนไว้ข้างหลัง อันนี้ครั้งแรกนะคะ ที่กินหอยกับเนยเนี่ย อร่อยค่ะ แต่หอยก็จะมีแต่หน้านี้นะคะ อันนี้ซื้อมาจาก Price Chopper นะคะ นี่ค่ะทุกคน เปลือกใหญ่ใหญ่ แต่พันธุ์นี้ก็จะหอยแบบนี้ก็จะเหนียวหน่อยนะคะ ต้องไปซื้อแบบที่แบบเพื่อนฝรั่งซื้อทำให้กิน มีน้ำชาค่ะทุกคน น้ำผลไม้ ไม่ใช่น้ำชา น้ำผลไม้ เปลือกใหญ่ใหญ่ เหมือนหอยกาบบ้านเราค่ะทุกคนรสชาติ <laughs> รสชาติแบบอะไรอะ หอยกาบบ้านเราอะค่ะ แต่ถ้าจะบอกว่าจะพูดว่าหอยกาบฝรั่งก็พูดได้นะคะ อันนี้ รสชาติเหมือนหอยกาบบ้านเรา ก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ แต่ แบบที่เพื่อนฝรั่ง ทำให้กินไม่ค่อยเหนียวนะคะ อีกแบบหนึ่งก็จะออกขาวขาวกว่านี้แต่อันนี้เขาเป็น เปลือก สีดำนะคะทุกคน รสชาติเหมือนหอยกาบบ้านเราค่ะ แต่ถ้าจะพูดไปแล้วก็ หอยกาบฝรั่ง <laughs> เปลือกหนาหนาเปลือก หอยกาบฝรั่งก็พูดได้ค่ะทุกคน ซื้อมาถุงหนึ่งก็11เหรียญ11เหรียญก็ได้หลายตัวนะคะ11เหรียญ แต่อันนี้เอามากินครึ่งหนึ่งนะคะ11เหรียญถุงใหญ่เลยนะคะ น้ำผลไม้ก็ เข้ากันดีค่ะทุกคน <laughs> ถ้ากินแบบนี้ ถ้ากินหอยก็ต้องกินน้ำผลไม้ น้ำผลไม้ก็จะทำให้แบบ อร่อย แต่ถ้าจะกินแบบน้ำจิ้มบ้านเราก็จะไม่เข้ากันนะคะทุกคน จะเหนียวหน่อยนะคะ <laughs> หอย กินไปเยอะเลยทีเดียวนะคะทุกคน อันนี้ครั้งแรกนะคะที่กินหอยแบบนี้ ยังเหลือหลายตัว อันนี้หอยสดๆนะคะ เพราะว่ายาลิซ่าเอาแช่น้ำเขาก็ ยังเป็นๆอยู่นะคะ อร่อยค่ะทุกคน ได้บรรยากาศกินเหมือนกินหอยกาบบ้านเราค่ะ จะเคี้ยวนานหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าค่อนข้างจะเหนียว ค่อนข้างจะเหนียวค่ะ หอยกาบฝรั่ง ถ้าจะพูดไปแล้วก็พูดได้นะคะว่าเป็นหอยกาบฝรั่ง น้ำผลไม้ก็มารอ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวก็จะขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าหอยค่อนข้างจะเหนียว <laughs> ก็เลยเคี้ยวนานนะคะ อร่อยค่ะทุกคน ตามด้วยน้ำผลไม้ ยิ่งเข้ากันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มากินต้มหอยกาบฝรั่งด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ชื่อฝรั่งยังไงก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ ทุกคนลองไปหาซื้อมากินดูนะคะว่าเป็นรสชาติแบบไหน เยซ่าขอบอกว่ารสชาติเหมือนหอยกาบบ้านเรานะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามรับชมวิดีโอ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ยาริซ่าด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ